มากนะครับ อาหารเที่ยงอร่อยมาก
Praise the Lord. As I mentioned, I grew up a Presbyterian.
ก็อย่างที่เกริ่นไปแล้วนะครับว่าผมเติบโตมาในคริสตจักรสภา
Mother was a Methodist.
คุณแม่เป็นเมโทดิสต์
She married a Presbyterian elder.
แต่งงานกับผู้ปกครองในคริสตจักรสภา
And then I uh, dated, uh, married into the Baptist church.
สุดท้ายผมก็ไปปฏิสไปแต่งงานกับสาวโบสถ์แบปติสต์
And I went to a Pentecostal Bible school.
ไปเรียนพระคัมภีร์ในโรงเรียนเพนเทคอสต์
I served in a charismatic Baptist church.
แล้วก็ได้รับใช้พระเจ้าในคริสตจักรแบปติสต์ซึ่งเป็นคาริสเมติก
And everybody had different ways of doing everything.
แต่แต่ละคนแต่ละคณะก็มีวิธีการของตัวเองในการทำงาน
So this word intercessor.
อันนี้เมื่อเราพูดถึงคำว่านักอธิษฐานวิงวอน
Now, an intercessor in a Pentecostal church
คำว่านักอธิษฐานวิงวอนสำหรับคริสตจักรเพนเทคอสต์นะครับ
they sounded like this.
จะมีเวลาเราได้ยินเขาอธิษฐานจะได้ยินเสียงแบบนี้
That was intercession.
อันนี้คืออธิษฐานวิงวอนแบบเพนเทคอสต์
Uh, intercession in a Baptist church
นักอธิษฐานวิงวอนในโบสถ์แบปติสต์เป็นยังไง
is very quiet.
เงียบสงบ
Intercession in a Presbyterian church.
นักอธิษฐานวิงวอนในคริสตจักรสภา
So I was confused.
ผมก็เลยสับสน
What does it mean to be an intercessor?
ว่าการเป็นนักอธิษฐานวิงวอนเนี่ยเป็นยังไง
I, I mother was, my mother was an intercessor.
แม่ของผมเนี่ยก็เป็นนักอธิษฐานวิงวอน
We were three boys and one girl.
เราก็มีมีลูกชายสามคนมีลูกสาวหนึ่งคน
And we wore uh, dress shirts for school.
แล้วก็จะมีต้องใส่เสื้อฟอร์มนักเรียนไปโรงเรียนนะครับ
So they had to be ironed.
ต้องรีดให้สวย
And my sister wore these dresses where they had all the pleats around the skirt.
ส่วนน้องสาวของผมเนี่ยนะครับมีกระโปรงของเขามีจีบเยอะรอบตัวไปหมดนะครับ
So mother had to iron all those pleats and those shirts.
แม่ต้องใช้เวลารีดจีบกระโปรงนานมาก
And you could always tell when she was praying for you.
แล้วก็บางครั้งเนี่ยนะครับเราบอกได้เลยว่าช่วงไหนที่แม่ตอนรีดผ้าเนี่ย
Because
อธิษฐานเผื่อเรา
she would give you your shirt.
เพราะว่าแม่ก็จะเอาเสื้อหลังจากรีดเสร็จก็จะเอาเสื้อมาให้เราใส่
And she'd say, you would want to wear a jacket with this.
แม่บอกว่าใส่เสื้อตัวนี้ต้องใส่เสื้อกันหนาวทับด้วยนะลูก
Because in the back of the shirt
เพราะว่าด้านหลังเสื้อ
was a burn where she had been bringing the heat of God on.
มันมี เตารีดรีดอยู่ตรงนั้นนานก็เลยไฟของพระเจ้าเลยไหม้เสื้อเป็นรูโหว่เลยนะ
But when we were older and all grown up,
พอเราโตขึ้นหน่อยหนึ่ง
I accused my mother.
ผมก็ accuse
Accused her.
ผมก็โทษแม่
I said, you love my sister more than you love me.
บอกว่าแม่เนี่ยรักพี่สาวมากกว่าผม รักน้องสาวมากกว่า
She said, oh, no, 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 no.
ผม อ๋อไม่จริง หรอกลูก ไม่จริงไม่จริง
You're very special.
ลูกเนี่ยพิเศษสำหรับ แม่
No, when you meet her, you'll find out.
ฮะ
When you meet her, you'll find out.
เดี๋ยวถ้าพี่น้องไปเจอแม่ของผมในสวรรค์น่าจะรู้เองนะครับ
No. She said, no, you're very special.
แม่บอกว่าโอ้ลูกเนี่ยพิเศษสุด ละ
What makes you think I love your sister more?
ทำไมลูกถึงคิดว่าแม่รักน้องสาวมากกว่าลูก
I said, you never burned her dresses.
บอกว่าแม่เนี่ยไม่เคยทำให้เสื้อของน้องสาวไหม้เลยนะ
You always burn my shirts.
ส่วนเสื้อของผมเนี่ยไหม้ตลอด
She said, well, let's just say you were a little more difficult.
อ่าก็ก็บอกว่าแม่ก็บอกก็สรุปว่าลูกเนี่ยก็เป็นคนที่อาจจะหัวดื้อนิดหน่อย
You required a little more pressure.
เลยต้องใช้เรี่ยวแรงในการอธิษฐานหนักหน่อย
So I wondered, what does it mean to be an intercessor?
แล้วก็ตั้งคำถามว่าการเป็นนักอธิษฐานวิงวอนคืออะไร
I studied the subject,
ผมศึกษาถึงเรื่องนี้ในพระคัมภีร์
and then finally I came to a book that really made a lot of sense.
ซึ่งสุดท้ายก็มาถึงพระคัมภีร์ตอนหนึ่งซึ่ง
If you,
มีมีความหมายพิเศษมาก
if you want to know the meaning of words,
ถ้าใครอยากจะรู้ถึงความหมายของคำนี้
this is a great book.
ภาษาภาษากรีกนะครับ
It's called a dictionary.
ภาษากรีกนะครับมีเราเรียกว่าพจนานุกรม
I just looked it up in a dictionary.
ผมไปเปิดดูดิกชันนารีหรือว่าพจนานุกรม
So many discussion about Christian things.
มีเป็นหนังสือที่พูดถึงเรื่องของคริสเตียนต่างๆมากมาย
One church says this, one church says this, one church says this.
บางคริสตจักรก็พูดอย่างหนึ่งอีกคริสตจักรก็พูดอีกแบบหนึ่ง
It can become very confusing.
อาจจะทำให้สับสนมาก
So I like to just get a dictionary and look up the word.
ผมก็ชอบเลยไปเปิดดูหนังสือพจนานุกรม
I'm a very simple person. I'm a very simple person.
ผมเนี่ยเป็นคนง่ายๆ
And this is a very simple understanding.
อันเรื่องนี้ก็เข้าใจได้ง่ายมาก
So intercede.
คำว่าอธิษฐานวิงวอนในรากศัพท์นั้น
To intercede
การ
means
รากศัพท์ของคำว่าอธิษฐานวิงวอน
to intervene
หมายถึงการเข้าไปแทรกอยู่กึ่งกลาง
between two
ระหว่างคนสองฝ่าย
with a view of reconciling their differences.
เพื่อทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้น ลงรอยกันนะครับเอาความแตกต่างนั้นมาให้กลมกลืนกัน
The action word is to enter in.
คำว่า อธิษฐานวิงวอนนะครับเป็นคำคำกริยานั้นหมายถึงการเข้าไปอยู่ตรงกลาง
Now, let's say that there's a difference here.
สมมติว่ามีสองฝ่ายเนี่ยมีความเห็นต่างกัน
Now, if I stay back here,
ถ้าผมยืนอยู่ตรงนี้
don't take any action,
ไม่ทำอะไรเลย
don't get involved,
ไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง เลย
then I have not interceded.
แสดงว่าผมยังไม่ได้เข้าไปสอดแทรกอยู่ตรงกลาง
By just by the definition of the word.
แต่ความหมายของคำนี้
But to intercede
การเข้าไปสอดแทรกอยู่ตรง กลาง
means that I have to enter in
หมายถึงเราต้องเข้าไปอยู่ตรงกึ่งกลางนั้น
between the two.
ระหว่างสองฝ่าย
Ha, that's a little different thing, isn't it?
มองภาพแล้ว แตกต่างกันใช่ไหม
See, if I stay back here
ถ้าผมยืนอยู่ห่างๆ
and I ask God to come in the middle,
แล้วก็บอกว่าขอพระเจ้าเข้ามาทำการอยู่กึ่งกลางระหว่างพวกเขา
then I am praying,
แสดงว่านี่คือการอธิษฐาน
but He is interceding.
แต่คนซึ่งเข้าไปอธิษฐานวิงวอนหรือว่าสอดแทรก
Now, He does that.
แต่พระเจ้าเนี่ยเข้าไปอยู่ตรงกลางแล้วก็สอดแทรกระหว่างคน
In Romans chapter eight, we find out that He is the intercessor.
ซึ่งในพระธรรมโรมบทที่แปดพระคัมภีร์ก็บอกว่าพระเยซูกำลังอธิษฐานเผื่อซึ่งหมายถึงว่าอธิษฐานวิงวอน
So, He does do that.
พระเยซูก็ทำอย่างนั้นอยู่
But if I am going to intercede,
แต่ถ้าผมจะเป็นคนอธิษฐานวิงวอน เอง
then I have to enter in between the two.
ตัวผมจะต้องเข้าไปอยู่กึ่งกลางระหว่างสองฝ่ายแทน
I was studying this and asking the Holy Spirit to make it real.
เมื่อผมอธิษฐาน ศึกษาเรื่องนี้ก็ขอพระวิญญาณว่าจงขอพระเจ้าทำให้เรื่องนี้ชัดขึ้น
And my two sons fell in love with the same girl.
ก็คือลูกชายทั้งสองของผมเนี่ยนะครับเกิดไปหลงรักหญิงสาวคนเดียวกันเข้า
Now, one son is a number two wrestler in our state.
ลูกชายคนหนึ่งนะครับหนึ่งในสองคนเนี่ยเป็นรองแชมป์มวยปล้ำ เยาวชนของอเมริกา
He's a very big, very strong young man.
ตัวโตแข็งแรงมาก
And the other one was an American football player,
ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นนักนักฟุตบอลอเมริกัน
also very big.
ก็ตัวใหญ่เหมือนกัน
For exercise,
เวลาที่เขาฝึกซ้อม
I used to sit on their shoulders,
ผมชอบไปนั่งบนไหล่ของลูก
and they would do push-ups.
เขาก็พยายามที่จะผลัก
With this weight on them, they could lift up.
ผมนั่งนั่งเนี่ยนะครับแล้วก็ให้ให้ลูกชายลองเขายกทำแบบยกน้ำหนักตัวผมนะครับเขาทำได้นะครับ
Those are strong boys.
เนี่ยแข็งแรงจริงๆอะไรเลย
Hallelujah. And they both fell in love with the same girl.
แล้วสองคนเนี่ยเกิดมารักผู้หญิงคนเดียวกัน
So they start hitting each other, pushing each other.
เขาก็ เลย มีชกกันบ้างมีผลักกันบ้าง
Well, my wife said to me, you Have to break this up.
แล้วก็ภรรยาเข้ามาบอกว่าคุณเนี่ยต้องเข้ามาจัดการเรื่องลูกสักที
I said, me?
ให้ผมเนี่ยเห รอ
I could, I could get hurt in this, you see.
ผมผมไปอยู่กึ่งกลางสองคนเนี่ยผมบาดเจ็บแน่
So I started praying.
ผมก็เลยอธิษฐาน
Oh God,
ข้าแต่ พระเจ้า
you have to do something.
พระองค์ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
Oh God,
ข้าแต่พระเจ้า
you have to do something.
พระองค์ต้องทำอะไรสักอย่าง
The thought occurred to me,
ความคิดก็แวบเข้ามา
if that girl,
ถ้าผู้หญิงคนนี้
she knows those two boys are interested in her,
รู้ว่าลูกชายสองคนเนี่ยต่างคนต่างมารักเขามารักเธอ
and she's enjoying the attention,
แล้วก็รู้สึกว่าเขาก็ปลื้มภูมิใจที่มีหนุ่มๆมาหลงรักเยอะ
then if a third boy came,
สมมติว่ามีเด็กหนุ่มอีกคนหนึ่งเข้ามา
he would follow after, she would follow after him.
ถ้ามีผู้ผู้ชายคนหนึ่งมาผู้หญิงคนนี้ก็คงไปหลงรักผู้ชายคนนั้นแน่
Then my